วันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญที่หลาย ๆ คนมองข้ามไปครับ ธาตุเหล็กเป็นสารอาหารสำคัญที่ร่างกายเราจะนำไปใช้ในการสร้างเม็ดเลือดแดงในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงทั้งร่างกายของเรานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราขาดธาตุเหล็กเม็ดเลือดแดงเราก็จะมีความผิดปกติไปด้วยครับ ทั้งมีจำนวนที่น้อยลงและมีขนาดที่เล็กลงด้วยครับ ส่งผลให้รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายและเวียนหัว และที่น่าเป็นห่วงคือส่งผลต่อสมองความจำและสมาธิ โดยเฉพาะในเด็กเลยนะครับ สาเหตุของการขาดธาตุเหล็กมีหลายอย่างครับ เช่น การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กน้อย โดยเฉพาะเด็กที่กินแต่นม หรือเด็กที่ไม่กินเนื้อสัตว์ครับ ต่อมาก็คือร่างกายต้องการธาตุเหล็กมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในเด็กโตหรือหญิงที่มีประจำเดือน การเสียเลือดเรื้อรัง เช่น การมีแผลเลือดออกจากกระเพาะ หรือผู้หญิงที่มีประจำเดือนมากผิดปกติ หรือร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีครับ เช่นคนที่กินยาลดกรดบ่อยๆนะครับ อาการที่เราควรสังเกตนะครับ มีตั้งแต่เหนื่อยง่าย ซีด อ่อนเพลีย มือเท้าเย็น วินเวียน ลิ้นเลี่ยน การรับรสของอาหารผิดปกติไป และมีสมาธิที่ลดลงครับ เด็กบางคนอาจจะมีการเหนื่อยหอบง่ายในขณะดูดนมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในบางคนอาจจะไม่มีอาการอะไรเลย ต้องมาตรวจถึงจะรู้นะครับ โดยวิธีตรวจนะครับ แพทย์จะซักประวัติตรวจร่างกาย และเจาะเลือดเพื่อไปดูค่าเม็ดเลือดแดงและธาตุเหล็กครับ วิธีการดูแลหากพบว่ามีการซีดจากการขาดธาตุเหล็กนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับก็คือการทานยาเสริมธาตุเหล็กครับ โดยแนะนำให้ทาน 15-30 นาทีก่อนการทานอาหารนะครับ โดยอาจจะมีผลข้างเคียงได้ตั้งแต่อาการคลื่นไส้อาเจียน มีเรื่องของท้องผูกหรืออุจจาระสีดำได้ครับ 2 คือการทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงครับ เช่น เนื้อแดง ผักใบเขียว ไข่แดง หอย เป็นต้นนะครับ และข้อที่3ครับคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ โดยเราไม่ควรดื่มนมมากเกินไปนะครับ โดยเฉพาะวัยเตาะแตะหรือวัยเข้าอนุบาลครับ เพราะว่านมเนี่ยนะครับจะมีธาตุเหล็กที่ไม่เพียงพอครับ เราจำเป็นต้องได้รับธาตุเหล็กจากอาหารหลักเพิ่มเติม และถ้าเกิดว่าเรามีประจำเดือนผิดปกตินะครับ ควรจะต้องรีบพบแพทย์ทันทีครับ ข้อควรระวังคือเราจะต้องเก็บยาธาตุเหล็กให้พ้นจากมือเด็กเพื่อความปลอดภัยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องกินยาธาตุเหล็กให้กินต่อเนื่องกันอย่างน้อย 3-6 เดือน เพื่อสะสมปริมาณธาตุเหล็กให้เพียงพอในร่างกาย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องแก้ไขสาเหตุที่เราขาดธาตุเหล็กเหมือนที่เราคุยกันมาในข้างต้นด้วยนะครับ